ดูวิธีการตัดต้นไม้กันนะคะ ก่อนอื่นเราก็จะใช้กระดาษ สีเหลืองนะคะ แล้วก็จะมีเขียวอ่อน เป็นชั้นที่2แล้วก็จะมีเขียวเข้ม เป็นชั้นที่3แล้วก็จะมีส่วนของที่เป็นลำต้นก็คือ สีน้ำตาลนะคะ เริ่มจากตัดลำต้นก่อนนะคะ เราก็จะตัดกระดาษ ประมาณนี้นะคะ ออกเป็นลำต้นไม่ต้อง สูงมากนักนะคะ ข้างปลายอันนี้น่าจะเป็นโคนเพราะว่ามันใหญ่กว่า เราไม่ต้องคำนึงว่ามันจะเป็น ยังไงนะคะเพราะว่าต้นไม้มันไม่ได้เป็นลำต้นที่ตรงนะคะแต่เราก็ตัดให้มันเป็นเหมือนกับปางไม้ เสร็จแล้วปุ๊บ เราก็แบ่งกระดาษ อันนี้ก็คือกระดาษที่เราใช้ไปบ้างแล้วนะคะเราก็พับมาขนาดนี้ ที่เราใช้ก็คือแค่นี้นะคะ กางออกมาแล้วก็ตัดให้ตรง สมมติเราจะใช้แค่นี้ก็คือตัดออกมาแค่นี้เลยนะคะ หลังจากนั้นวิธีการก็คือเราจับกระดาษให้สามารถที่จะหมุนได้นะคะไม่ต้องจับให้แน่นนะคะ แล้วก็ตัดโค้ง ลง โค้งลงจะเป็นแบบไหนก็ได้เพราะว่า ลักษณะของพุ่มไม้มันก็ไม่ได้เป็นพุ่มตรงนะคะ ตัดแบบนี้ก็ได้เลย หลังจากนั้นนะคะ เราจะใช้วิธีการไปวัดกับส่วนที่เป็นของสีเขียวค่ะ สีเขียวอ่อนนะคะ พับลงมานะคะให้มีขนาดใหญ่กว่าเดิมนิดนึงนะคะ เพราะว่า สีเหลืองนี้นะคะ โดยใช้กาวนิดนึงนะคะติดไว้ก่อนนะคะแล้วก็มาทาบตรงที่เป็นสีเขียวเลยนะคะแล้วก็ตัด ขอบข้างนอกนะคะให้ เขา ใหญ่กว่า สีเหลืองอยู่นิดนึงนะคะ ก็ตัดในลักษณะเดียวกัน ก็คือโค้งๆ เสร็จแล้วปุ๊บ ก็เอาไปวัด กับกระดาษ สี เขียวอีกเขียวเข้มนะคะให้มีขนาดใหญ่กว่านิดนึงนะคะ ก็ตัดออกมา ตัดออกมานะคะแล้วก็ใช้กาวติดไปนิดนึงก่อนนะคะ เพื่อที่จะให้มันอยู่มันจะได้ไม่ขยับเวลาที่เราจะตัดนะคะ ตัดไป อันนี้รู้สึกจะ ให้ใหญ่กว่านี้หน่อยนึงก็ได้นะคะ ถ้าได้แล้วนะคะ เราก็ใช้ ลำต้นที่เราตัดไว้เมื่อกี้นะคะ แปะด้านบนตรงนี้เลย ใช้กาวนิดนึงแปะ ตรงนี้ อันนี้นะคะก็จะได้ต้นไม้แบบนี้เลยค่ะ